มาแล้ว
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วโดดทีนึง
เอ้ยขู่ด้วยวะ
โอเคเริ่มครับ
ตามสเต็ป
เฮียแม่งเหมือนภาพย้อนเลยว่ะ
เห็นภาพย้อน เดจาวูครับเจอกันอีกรอบ
แก้แค้นอ้าวว่ะอ้าวว่ะ
เอ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม เอ เอ ที นะครับ หลังจากที่ผม raid เสร็จเนี่ยวันต่อมาเซิร์ฟก็ได้ทำการเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟแนวเดิมเนาะรายละเอียดก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นด้วยเนี่ยผมจะแปะลิงก์เซิร์ฟไว้ใต้คลิปนะครับ ช่วงแรกของเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นช่วงของกิจกรรมนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมต่อยมวยกันนะครับ ซึ่งรางวัลของที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้กำแพงห้าไปฟรีๆเลยนะครับ บวกกับคีย์การ์ดหลายใบด้วยเนาะ แล้วคนก็ลงเข้าแข่งขันกันเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถให้ดูทุกคู่ได้นะครับ เพราะว่าใช้เวลาการแข่งขันเนี่ยถึงสองชั่วโมงเลยนะครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยฝากท่านผู้ชมติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
หำเฉินหลงเซอร์เวย์และจ่าแชมป์ครับ
ไปอยู่ฝั่งแอดมินเหรอครับ
เอออยู่ฝั่งหัวหมูครับ
อยู่ฝั่งหัวหมู
โอ้โหหมูฝั่งนี้อ้าวผมไปอยู่ฝั่งนู้น
ให้เขาไปอยู่ฝั่งหมูบอก
พี่หลงพี่หลง
ไปฝั่งหมู
ไอยพี่หลงฝั่งนู้นแหละถูกละ พี่หลงฝั่งนู้นแหละ
ใช่ ผมอยู่ฝั่งหัวหมูไง
แล้วก็หำใหญ่หำหวาน NNT Baby ไซ เซอร์ด้าโนเนม สี่บวกสี่สมอนอยู่ฝั่งแอดมิน
รอบนี้ก็เป็นรอบคัดเลือกนะครับ แอดมินก็ได้ทำการจับคู่ของแต่ละคนเนาะ แล้วผมเนี่ยก็ได้อยู่คู่ท้ายๆนะครับ ผมก็ได้เห็นการต่อยของแต่ละคู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับ แล้วก็มาถึงคู่ผมเนาะ
โอเคครับพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
ในยกแรกเนี่ยผมก็ชนะมาได้นะครับ ก็ไปดูยกต่อไปเลยนะครับ
โอเคครับเริ่มครับ เมื่อกี้ใครชนะวะ
ใหญ่ที่ไปจู
พี่นิวชนะพี่ N N N T ชนะ
โดน ต่อยไม่ยุบเลยอ่ะ โอ้โห อู้อู้ อู้ อุ้ยกลัว
ด้วยร่างกายของเขาตัวเล็กนะครับ ผมก็เลยชนะได้ง่ายๆ ต่อมาเนี่ยผมก็ได้เจอกับหน้ากากอีกานะครับ ซึ่งผมก็ได้เห็นฝีมือของเขามาแล้วนะครับ เท่าที่ผมสังเกตการชกของเขาเนี่ยก็จะเป็นการชกแบบข่มขวัญคู่ต่อสู้นะครับ การชกของผมกับเขาจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับ
ลงมาแล้ว
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วโดดทีนึง
เอ้ยขู่ด้วยวะ
โอเคเริ่มครับ
ตามสเต็ป เอาหมัดโอ้โหกล้ามหนักทั้งคู่เอาปีแล้วอุ้ยอุ้ย
วิ่งแรกอย่างเดียว
เอ็นทีเขาแพ้ไม่ได้ครับถ้าเขาแพ้เขา ไม่ได้ลงคลิป โอ้โห
ในยกแรกเนี่ยผมก็ชนะมาได้นะครับ แต่ระหว่างช่วงรักษาตัวเนี่ยเขาก็พยายามมาข่มผมตลอดเลยนะครับ ก็มาดูกันต่อเลยนะครับ ว่ายกสองจะเป็นยังไง
พร้อมแล้วกระโดดทีนึงครับ โอเคเริ่มได้ครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว อุ้ย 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 เอ้ยโอ้ ตลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนปลาอาหารใส่อ่ะมันเสียงว่ะ
เหมือนยกนี้เขาจะโดนปาของใส่นะครับ ก็เลยได้เริ่มใหม่เนาะ
โอเคครับพร้อมเริ่มโดดทีนึง
เอาแล้วพร้อมแล้ว
โอเคเริ่มได้ครับ
โอ้กันวะเอ้ยอย่ากันไม่อยู่
เอามันล็อกทีเอามันล็อก น้ำจิ้มป้อนะบักเอาเลย
เอาเอาวะเป๋แล้ววะ
ครับเอาละครับไอ้หนูน้อยหมวกแดงไก่หน้ากากอีกาครับหน้ากากอีกาตอนนี้เป๋ไปแล้วครับเป๋ไปแล้วพักพักพักหมวกแดงบอกไม่ต้องพักหมวกแดงบอกไม่ต้องพัก
โอ้โห
อีกาเป๋
เอาวะ
เรียบร้อยโดนฮุกตรงเข้าไปหมวกแดง
หน้ากากทิ่ม
เรียบร้อย
นี้ไม่เอาหน้ากากทิ่มซะเลย
ผมก็ชนะหน้ากากอีกามาได้แล้วนะครับ การชนะครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาถึงรอบรองแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาเจอกับแชมป์เก่านะครับใน อี พี ที่หกสิบสี่นะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็แพ้เขามานะครับ และผมก็เห็นการชกของเขาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะชนะเขาได้ไหม
ครับ เอ็น เอ็น จี กับสมองลงสนามครับ พร้อมแล้วกระโดดทีนึงครับ โอเคครับเริ่มได้ครับ เหี้ยแม่งเหมือนภาพย้อนเลยว่ะ
เห็นภาพย้อน เดจาวูครับเจอกันอีกรอบ
แก้แค้นเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้า
เอาว่ะไม่
โอ้โหสมหวังนี่แม่นมากเลย
ไม่เดจาวูหรอก เออ เอาว่ะเอาเอากัน เอา หน้าหงายเลย อือ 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 เอา ปีแล้วว่ะ ปีแล้วว่ะ
เฮ้ย เอาว่ะ
อุ้ย
สวยพี่นิวสวยพี่นิว
พลิกพลิก
ในยกแรกเนี่ยผมก็ชนะเขามาได้นะครับ ก็มาดูยกต่อไปกันเลยครับ
สามขาก็ฝึกรอแล้ว
พร้อมแล้วโดดทีหนึ่ง สมองพร้อมยังครับ
อ่าพร้อมหมดแล้ว
โอเคพร้อมแล้วเริ่มได้
โอ้ยกันพอดีเลยอะต่อยไม่เข้าเอาเข้าแล้ววะเอาเข้าเอาฮะ
เฮ้ยเอาว่ะ
ฮะ หลับ
อืม หลับ
สองศูนย์หรือเปล่าเนี่ย ปีแล้วอ่ะ
เป๋เลย
เอาแล้ว
สองศูนย์
ชิวพี่
โอ้โ
เรียบร้อย
ชิวชิวชิวชิ
ห
โอ้
วๆสุดยอดพี่สุดยอด
สุดท้ายผมก็ชนะแชมป์เก่ามาได้นะครับ และรอบนี้เนี่ยผมก็เข้ามาถึงรอบชิงแล้วนะครับ ซึ่งคู่ที่ผมเจอเนี่ยก็เป็นทีมเดียวกับแชมป์เก่าด้วยนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็ใช้ตัวละครผู้หญิงด้วยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ารางวัลกำแพงห้าเนี่ยใครจะได้ไปนะครับ
ฝั่งนั้นยังอ่าพร้อมว่ะเอาว่ะเริ่มแล้วครับ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
คู่ชิงอุ้ย
เอ้า
เอาว่ะเนี่ย
โอ้
อย่าโดนต่อยนะถ้าโดนต่อยรับรองงวงช้างฟาดแน่นอน
แล้วมีหมัดเบิ้ลด้วยนะจริง
นานนานนาน
ๆนี่ไง
นานเนี่ยนี่ไง
นี่ไง โอ้เป๋แล้ว
โอ้ยปีแล้วอุ้ยเป๋คู่เอาสลบ
โอ้หลับหลับหลับ
นี่ นี่ เอาดิ
เอาเอาทำไม่ได้ทำไม่ได้
ขาเจ็บขาเจ็บ ขาขาเจ็บซ้ำไม่ได้
ทำไม่ได้ขาเป๋ทำไม่ได้ฝั่งนี้ไม่เป๋ฝั่งนี้แค่สลบเฮ้ยเอาว่ะไอ้ยาไอ้ยาเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ยสลบโอ้เรียบร้อย
อ่า
ในยกแรกผมก็แพ้ไปนะครับ ผมก็ไม่คิดนะครับว่าผู้หญิงตัวผอมๆแบบนั้นจะหมัดหนักขนาดนี้นะ
ยังไม่พร้อมเอาว่ะกระโดดพร้อมกัน
โอเค พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
หายแล้วหายแล้ว
จัดเลย จัดเลย
โอ้โหครับ
เอา เอาโดนเจาะยางฉลาดนะเนี่ยเตะให้เป๊ก่อน
โอ้โหหมัดหนักทั้งคู่ครับ
โอ้สู้สามขาไม่ได้
อืม
ดูจากภาพแล้วสามขามาดีอ่ะ เอาว่ะโดนเย็บ เอา
อ๋ออ๋ออ๋อสามขาโดนบ้างแล้ว
โอ้โห
อืม
โดนต่อยแต่ละหมัดบอกเลย งวงช้างนะครับไม่ใช่หมัดคน
<chuckles>
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้พักเหนื่อยครับพักเหนื่อยพักเหนื่อย
พักยก <laughs> มีพักยก โอ้ย
โอ้โห โดนแล้วโอ้โหสองหมัดซ้อนโอ้เป๋แล้วโอ้สาม
โอ้โอ้ โอ้เป๋แล้ว เอาเอาเป๋เป๋ทั้งนั้นก็เป๋
โอ้เป๋เหมือนกันโอ้โหหมัดเย็บ หมัดรัว
เอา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 
โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหยกสามครับต้องมียกสาม
โอ้ ย
ยกนี้ผมคิดว่าผมจะแพ้แล้วนะครับ ยังดีที่พลิกกลับมาชนะได้นะครับ มาดูยกต่อไปนะครับ ว่าผมจะชนะได้ไหม
เอาว่ะพร้อมแล้วว่ะยกสุดท้ายท้าย
เริ่มครับ เอาเลยครับยกสุดท้ายครับ
เฮ้ยอะเฮ้ยอะ
มีของเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ
เอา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 สาม
สอง
โอ้
อืมโดนมั่ง อื้อหือ
โอ้ย
อื้อหือ เป๋แล้วโอ้ย
เป๋เลยอ่ะเป๋เลยอ่ะเรียบร้อย
โอ้ย เรียบร้อยโอ้โห
โอ้
ซึ่งยกนี้ผมก็แพ้ราบคาบเลยนะครับ สุดท้ายผมก็ได้ที่สองเหมือนเดิมเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ยังได้คีย์การ์ดแล้วก็เงินอีก ห้าแสน SCUM ดอลลาร์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ